ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ โรงจอดรถบริษัทรับสร้างบ้านทำเป็น on ground จะเปลี่ยนเป็น on beam ค่าเปลี่ยนประมาณแสนสี่บาท ถามว่านอกจากคานสองเส้นกับฐานราก ทั้งคานพื้นนะครับ คานพื้นแล้วก็ฐานรากต้องต้องเช็คหมดเลย คานพื้นและฐานรากต้องเช็คหมดเลยนะครับ ก็แสนสี่นี่แหละ น่าจะมาจากชุดนี้ทั้งหมดนะครับ เข้าใจว่าต้องเสริมเข็มด้วยนะ ถ้าไม่เสริมเข็มคานก็จะต้องใหญ่นะครับ แล้วอาจจะต้องไปเติมเข็มตรงเสา ก็น่าจะเป็นพวกนี้แหละครับ มาจากค่าพวกนี้ โอเค คุณสีถามว่าที่เปลี่ยนเปลี่ยนพื้น on ground เป็น on beam แล้วจะรับน้ำหนักได้มากกว่าพื้นในบ้านใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ เพราะว่าตามโค้ดหรือตามข้อกำหนดเนี่ยถ้าเราทำพื้นสำหรับจอดรถยนต์ จอดรถเบาด้วยนะ รถเล็กเนี่ยแหละครับ รถเก๋งรถอะไรธรรมดาเนี่ยไม่ใช่รถปิกอัพไม่ใช่รถบรรทุกนะปิกอัพจอดได้ต้องออกแบบที่ สี่ร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ บ้านอ่ะเราบ้านอ่ะเขาให้ออกแบบแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เองนะเราช่างดีไซน์ก็มักจะใช้ สองร้อย เผื่อคุณปูกระเบื้องหนาบ้างอะไรบ้างนะจะได้แบบไม่ต้องไปกินน้ำหนักออกแบบนะครับก็ไม่เกิน สองร้อย หรอกบ้านก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย นะครับที่จอดรถต้องออกแบบที่ สี่ร้อย นะครับการที่เขาเปลี่ยนให้คุณเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยแน่นอน คุณสิริถามว่าเหล็ก wide flange กับเหล็กอ๋อเหล็ก wide flange หลักๆแบ่งออกเป็นเหล็ก H beam กับ I beam ใช่ไหมครับจริงๆอย่างนี้ครับตัวเนื้อก่อนนะตัวเนื้อเหล็กเนี่ยคือเหล็กคุณสมบัติเดียวกันมีเขาเรียกว่ามี strength เท่ากันนะครับประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบรับรับแรงดึงและแรงอัดได้ที่ สองพันห้าร้อย ประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนคือไม่ว่า shape จะเป็น I เป็นอะไรเนี่ยก็เป็นเหล็กตัวนี้นะครับยกเว้นถ้าเป็นเกรดอื่นเนี่ยเขาจะบอกเกรดมาเช่นมันมีเกรดพิเศษที่ สามพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับแต่ทั่วไปที่คุณเห็นในท้องตลาดเนี่ยจะเป็น สองพัน สอง ประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับเพราะนั้นเนื้อเหล็กคือเนื้อเดียวกันเพียงแต่ขึ้นรูปมาต่างกันมันตามที่ที่ที่เขาเรียกตาม shape เลยครับถ้าเป็นตัว I เนี่ยปีกจะแคบนะครับขาจะยาว เขาตั้งสูงปีกจะแคบถ้าเป็น wide flange เนี่ยปีกจะกว้างนะปีกจะกว้างนะครับแล้วก็ขาเนี่ยไอตัวเว็บเนี่ยอาจจะเท่าปีกนะครับหรือมากกว่าปีกก็ได้แต่ปีกจะกว้างนะครับที่ต่างกันสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าเหล็กเวลามาขึ้นรูปเป็นตัวอะไรก็ตามมันจะมีคุณสมบัติคืออะไรครับเนื่องจากเหล็กเป็นเหล็กอย่างเดียวกันก็ขึ้นมาปุ๊บมันจะรู้เลยว่ามีน้ำหนักกี่กิโลกรัมต่อต่อเม็ดอ่านี่คุณสมบัตินะตัวแรกตัวที่สองครับหน้าตัดทุกหน้าตัดมันหารเขาเรียกว่าหาพื้นที่ได้นะครับเป็นตารางเซนนะครับพื้นที่หน้าตัดเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นรูปอะไรก็ตามรูปตัว C รูปสี่เหลี่ยมกวงรูป I รูป wide flange รูป H beam อะไรก็ตามเนี่ยมันจะหาได้ว่ามีเนื้อที่ นะครับเราต้องตัดชึบไปเนี่ยมีเนื้อที่กี่ตารางเซนอันนี้เป็นคุณสมบัติที่เวลาออกแบบจะต้องถูกเอาไปใช้เสร็จแล้วพอรูปร่างตัวสำคัญคือที่พอรูปร่างขึ้นต่างกันสมมติคุณเอาเหล็กมาก้อนหนึ่งมีหน้าตัดเท่ากันถ้ามาปั้นเป็นกลมๆแล้วหน้าตัดเดียวเนี่ยแต่พอคุณบีบคลี่ยืดพับเป็นตัว H ตัว I อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอหน้าตัดที่แตกต่างกันเนี่ยคุณสมบัติเหล็กเปลี่ยนละเป็นไปตามหน้าตัดนะครับมีเป็นไปตามหน้าตัดนะครับว่าเป็นรูปตัว I สูงๆอ่าเป็น H เตี้ยๆคุณสมบัติในการรับเอาไปใช้เนี่ยจะต่างกันละต่อให้เขาเรียกว่ามีพื้นที่หน้าตัดเท่ากันแล้วก็ต้องดูว่าเอาไปใช้แบบไหนเอาไปทำเสาก็แบบหนึ่งเอาไปวางนอนเป็นคานก็แบบหนึ่งนะครับแล้วก็หน้าตัดของมันก็จะมีค่าคนละค่าซึ่งค่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ถูกเอาไปใช้ตอนออกแบบส่วน I กับ H ก็แค่ต่างกันตรงเชฟแค่นั้นเองคุณเบนซ์ถามว่าประตู digital door lock เขาต้องเสียบไฟจากบ้านหรือใช้ถ่านใช้ถ่านครับไม่ไม่ต้องเดินสายไฟไปในที่คุณเห็นตะแป้นนั่นแหละเขาจะมีถ่านแล้วก่อนถ่านหมดมันจะร้องคุณก็กรุณาไปเปลี่ยนถ่านมันใช้ถ่าน เอ เอ นี่แหละครับประมาณสี่ก้อนนะครับคุณนานอยู่นานมากมันไม่ได้แบบเดือนนึงหมดหรอกอยู่นานมันร้องนะครับร้องคุณก็เปลี่ยนซะคุณสิริถามว่าพื้นที่ปูแต่เข็มหกเหลี่ยมไม่มีคานระยะหนึ่งไม่มีคานระยะหนึ่งเมตรทำครัวปูนได้ไหมจะทรุดหรือเปล่าได้แต่มันต้องออกแบบให้ถูกนะครับพื้นที่ปูแต่เข็มหกเหลี่ยมไม่มีคานก็คือพูดง่ายกดเข็มทุกๆหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับไม่มีคานทำได้นะครับพื้นทำพื้นเขาเรียกว่าเป็นพื้นไร้คานเหมือนพื้นที่คุณเห็นที่พื้นที่จอดรถอะที่ไม่มีคานเพียงแต่มันย่อขนาดลงมาแล้วใช้กับในบ้านคุณได้ไหมได้แต่ลุงช่างเคยบอกไงมันต้องออกแบบเป็นนะครับไม่ใช่ช่างแบบว่าโอ้ผมกดเข็มให้เจ๊เนี่ยเม็ดคูณเม็ดแข็งแรงแน่นอนเสร็จแล้วพอเทพื้นเทเหมือนเดิมเทพื้นสิบเซนใส่ไวเมทชั้นเดียวอะไรแบบนี้มันก็ผิดนะครับมันก็คือต้องออกแบบให้ถูกถ้าออกแบบถูกมันได้อยู่แล้วตัวนี้เดี๋ยวลุงที่ลุงช่างจะสอนตอนปลายเดือนนี้ก็คือเรื่องพวกนี้แหละครับขี้เกียจทำคานก็กดเข็มแบบนี้แหละแล้วก็ทำพื้นได้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งแบบหนึ่งวิธีในการก่อสร้างที่ทำงานง่ายหน่อยนี่ทำต้องทำให้ครบทำให้ถูกไม่ใช่กดแต่เข็มแล้วทำพื้นไม่ไม่ถูกมันเสียของนะครับ